สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในโปรเจกต์ของเกมที่มีชื่อว่า Night Crow นะครับ
โคพาม
ตัวเกมนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการที่จะหารายได้ได้เนี่ย นอกจาก การที่เราหาไอตัว เพชรนะครับ แล้วขายของเนี่ย มันยังมีวิธีหลักอีกวิธีหนึ่งก็คือ การ mint token นะครับเหรียญโคแล้วก็เหรียญอื่นๆอีก6เหรียญเนี่ยรวมทั้งหมดเป็น7เหรียญในการขาย รวมถึงขายตัวละครเนี่ยเป็น NFT นะครับอย่างที่เราทราบกันดี ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดต่อเมื่อเลเวลแตะ 45 นะครับ ทั้ง 2 ฟังก์ชันเลย แต่ทีเนี้ยปัญหามันก็คือว่าการไปแตะเลเวล 45 ได้เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลา ซึ่ง monster ตอนช่วง quest level สัก 30 ปลายๆเนี่ย มันค่อนข้างโหดนะครับ แล้วก็ยิงไม่ค่อยโดนทำให้เราผ่าน quest เนี่ยได้ค่อนข้างช้านะครับไอตัว quest หลักเนี่ย เพราะตัว quest หลักนี่คือ quest สำคัญในการที่เราจะเพิ่มเลเวลได้ไว ดังนั้นเนี่ยช่องทางไหนล่ะที่จะทำให้เราสามารถไปแตะเลเวล 45 ได้ไวๆ นั่นก็คือการอัพค่าพลังนะครับ หรือว่า growth rate นะครับ ส่วนวิธีการเนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปวิดีโอเลยครับ เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาอย่างจริงจังเนี่ย ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอในช่องของเราเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอด้วย กลับมาที่เนื้อหานะครับ ไอ้ที่บอกว่าการไปแตะเลเวล 45 เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างใช้เวลามากจริงๆ แต่ทีเนี้ยการไปถึงเร็วที่สุดเนี่ย มันก็คือการ อัพ CP นะครับ หรือว่าค่า growth rate ค่าพลังเนี่ย ให้มันสูงๆ เพื่อให้เราสามารถทำ quest หลักผ่าน รวมถึงเวลาลง dungeon ต่างๆ เนี่ย ลง dungeon ที่เพิ่มค่า EXP เนี่ย เราสามารถเก็บ monster ได้ไวๆนะครับ เราก็จะได้ค่า EXP แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตรงนี้เนี่ย มันทำยังไง ยิ่งสำหรับสายฟรีเนี่ย เราไม่ได้แบบ เติมเงินเพื่อ เปิดกาชาเอานู่นนี่ที่มันสามารถมีโอกาสสุ่มใช่ไหมครับ สุ่มที่จะได้ไอเทมทอง ไอเทม แดงอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เราสายฟรีเนี่ย โอกาสมันค่อนข้างน้อย มันเลยทำให้การ ตัวละครเราเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งพอทำให้มันผ่าน quest หลักเนี่ยค่อนข้างช้า เก็บ monster ค่อนข้างช้า ดังนั้นเนี่ยทำยังไง ก็ ผมแบ่งมาให้เป็นประมาณนี้ครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องพยายามตีบวกไอเทมของเราไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องกลัวว่าตีบวกไปแล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเซตของ เพราะว่าเกม ประเภทนี้ครับ การตีบวกเนี่ย มันทำให้ ตัวละครเราเก่งขึ้นด้วย แล้วหลังจากไม่ได้ใช้เราสามารถมายัดลงหนังสือ นั่นก็คือข้อต่อไป หลังจากตีบวกคือข้อแรกใช่ไหมครับ ข้อต่อไปก็คือ พยายามอัพ item ลง สมุดเนี่ยลงคอลเลกชันนะครับ ให้ได้มากที่สุดเลย ตรงนี้เป็นตัวดันค่าพลังต่างๆ เหมือนกันนะครับทำให้ค่า growth rate เราสูงขึ้น แล้วตัวเราก็เก่งขึ้นด้วย การหาของมาอัพอะไรพวกนี้ทำยังไง มันก็ได้อยู่ประมาณ 2 วิธีครับ วิธีแรกคือปล่อยตัวฟาร์ม เอาไปฟาร์มตาม monster ต่างๆ คือเราสามารถมากดดูได้ อย่างเงี้ย เรามากดดูว่าแบบ เอ้ยมัน หาของแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มากดดูว่าของพวกนี้มัน drop จาก monster ที่ไหน monster level เท่าไหร่ เราสู้ตรงไหนได้เราก็ไปตรงนั้นนะครับ มันก็จะมี มันง่ายมาก จริงๆ เราสามารถมากดแล้วก็ teleport ไปได้เลยด้วยซ้ำตรงนี้มันค่อนข้างสะดวกเลย อันนี้ก็คือวิธีแรก วิธีที่ 2 ก็คือ หาเงินหรือฟาร์ม item อะไรก็ได้ ที่มันพอมีราคาในตลาดใน Exchange ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาขาย โดยเฉพาะบอกพวกที่เป็น Material คือ Material พวกนี้มันจะใช้สำหรับในการอัพตัวเหมือนกัน นะครับ เอามาขายเพื่ออะไร เพื่อให้ได้เงินที่มันเป็นเงิน เนี้ยนะครับ เงินเหรียญเนี่ย เหรียญเพชรเนี่ย แล้วก็ เอาเหรียญเพชรเนี่ยแหละไปซื้อ แต่วิธีนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า เหรียญเพชรเนี่ยบางทีมันอาจจะจำเป็นกับเราในเรื่องอื่นๆมากกว่า รวมถึงการ มิ้นเหรียญออกมาขาย mint token ออกมาขายในตอนที่เลเวล 45 แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องใช้ไอ้เพชรเนี้ยเป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการหลอมเหมือนกันนะครับ โอเค วิธีที่ 2 จบไป วิธีที่ 3 นะครับ ก็คือ การสุ่มกาชา ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะไม่ใช่วิธีสำหรับสายฟรีเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับคนที่พอมี budget ก็การสุ่มกาชาเนี่ย มันก็จะ เนี่ยพวก summoner พวกนี้นะครับ มันก็จะ มีโอกาสที่จะทำให้เราได้ของที่มันดีขึ้น หรือถ้าไม่ได้ของที่มันดีขึ้น อย่างน้อยๆมันก็เป็นของสะสมพวกนี้คือพอมันเพิ่มมาเรื่อยๆมันก็ ให้ค่าพลังเราเหมือนกันนะครับในอย่างที่3แล้วใช่ไหมสุ่มกาชา นะครับ อย่างที่4นะครับ ที่สามารถเพิ่ม ค่า growth rate ให้เราได้ก็คือ การ combine นะครับ ก็มัน relate กับเรื่องเมื่อกี้แหละ ที่เราเปิดกาชามาเพื่อได้ตัวที่เรายังไม่มีอะไรประมาณนี้ส่วนตัวที่มีแล้วอ่ะเราก็เอามา combine ครับ เช่นม้าอย่างเงี้ย พวกสัตว์ขี่ที่เป็นเมาส์เนี่ย เราก็ เอามา auto resize แล้วก็ combine ได้เลย นะครับ combine ไป ถ้ามันเจอตัวที่เรายังไม่มีเราก็จะได้ ค่า growth rate เพิ่มขึ้น ตัวละนิดๆหน่อยๆแต่ก็นั่นก็คือวิธีการเพิ่มค่า growth rate เหมือนกันครับ เช่นอาวุธเนี่ยก็เหมือนกัน อาวุธที่เป็นอาวุธสไตล์นะครับ แล้วก็มา combine ซ้ำๆเนี่ยเราก็มา combine ให้หมด ส่วน วิธีสุดท้ายนะครับ วิธีสุดท้าย ที่ผมพอทราบนะ ไม่ต้องบอกวิธีสุดท้ายเนี่ยก็คือ การ craft item นะครับ การ craft item ทำไงเข้ามาที่เมนู craft ครับ การ craft item มันก็ ทำให้เราไม่ต้องไปฟาร์มไปล่าของ เอง แต่ว่าเราก็ล่าวัตถุดิบเนี่ยเพื่อมา craft มัน สมมติเราอยากได้ธนู นะครับธนู Night Crow Bow ที่เป็น rare สีฟ้าเนี่ย เราก็มา craft ได้ หรือว่า เราจะดูอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นหมวกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ไปหาวัตถุดิบมา เหมือนเดิมเลยวัตถุดิบเราก็หาได้2วิธีก็คือซื้อในตลาด market หรือว่า ไปล่า จาก monster ด้วยตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีเพิ่ม ค่าพลัง growth rate อย่างน้อยๆเนี่ยในช่วง 30 กว่าๆค่าพลังไม่ควร ไม่น่าต่ำกว่า 45,000 นะครับ ผมคิดว่าเพราะว่าถ้าต่ำกว่า 45,000 บางทีมันทำให้เรา ฟาร์ม monster ก็ลำบาก แล้วก็ อัด quest หลักเนี่ยก็ไม่ค่อยจะผ่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องพยายามดันค่า growth rate ให้มันสูงสุดเพื่อเป้าหมายของเราก็คือไปแตะเลเวล 45 ให้เร็วที่สุด เพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือในการ จะ craft เหรียญ NFT craft เหรียญโทเค็นแล้วก็ NFT เนี่ยออกไปขายเพื่อเป็นเงินจริงนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เล่นเพื่อเป็น Play to Earn นะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ไปด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ รวมถึง NFT เกมต่างๆ เกม Play to Earn เราจะเอามาอัปเดตกันในช่องของ Crypto Dude เนี่ยเป็นประจำนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
<laughs>